เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เอาแล้วครับพี่น้อง นรกไม่ต้องรอชาติหน้า ปอยเปตเมืองบาป คืนนี้แดงฉานยังกะทะเลเพลิง ใครทำระยำตำบอนอะไรไว้ เตรียมตัวร้อนตูด เพราะคืนนี้ไฟล้างบางมาเยือนถึงหน้าบ้าน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายข่าวเดือดทุกท่าน กลับมาเจอกันในค่ำคืนที่ร้อนระอุที่สุดในรอบปี ไม่ใช่ร้อนเพราะโลกร้อน แต่ร้อนเพราะเมืองคนบาปมันกำลังโดนย่างสด จับตาดูกันให้ดีครับ เหตุการณ์นี้เพิ่งจะสดสดร้อนร้อนๆ ควันยังโขมง เถ้าถ่านยังปลิวว่อน เมื่อเวลาสามทุ่มตรงของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมานี่เอง ใครที่กำลังนั่งกินหมูกระทะอยู่ฝั่งไทย แถวอรัญญะ คงจะได้กลิ่นไหม้ลอยข้ามพรมแดนมาเตะจมูกแน่นอน พิกัดจุดเกิดเหตุ มันไม่ใช่ทุ่งนาป่าเขาที่ไหน แต่มันคือตลาดทั่วไป ติดกับถนนแห่งชาติหมายเลข ห้า ใจกลางเมืองปอยเปตจังหวัดบันทายมีชัย ไอ้ตรงนี้แหละครับพี่น้องที่เขาว่าเป็นทำเลทองของพ่อค้าแม่ขาย และเป็นทางผ่านของพวกธุรกิจสีเทาทั้งหลายแหละ ภาพที่ท่านเห็นตอนนี้ โอ้โห คุณพระช่วยกล้วยทอดไหม ไฟมันไม่ได้มาเล่นๆ มันมาแบบโกรธใครมา เปลวเพลิงสีส้มแดงพุ่งทะยานเสียดฟ้า แสงไฟสว่างวาบจนนึกว่าพระอาทิตย์ขึ้นตอนสามทุ่ม เสียงระเบิดตูมตามดังสนั่นหวั่นไหว คาดว่าเป็นถังแก๊สที่พวกชาวบ้านเขมรเขาเก็บไว้หุงต้ม หรือไม่ก็ถังน้ำมันเถื่อนที่แอบซุกกันไว้ ความวอดวาย บอกเลยว่ายับ บ้านเรือนประชาชนที่เป็นไม้เก่าๆ สังกะสีผุๆ เชื้อเพลิงชั้นดีทั้งนั้นครับ ไฟมันเลียแพลบเดียว หายวับไปกับตา จากบ้านคนกลายเป็นเตาเผาขนาดยักษ์ ชาวบ้านร้านตลาดวิ่งหนีตายกันจ้าละวัน เสียงหวีดร้องระงม ผสมกับเสียงด่ากันโฉงเฉงฟังไม่ได้ศัพท์ ตามสไตล์พี่น้องเพื่อนบ้านเรานั่นแหละครับ วิเคราะห์สถานการณ์ช่วงต้น แหมผมเราไม่อยากจะซ้ำเติมนะ แต่เห็นสภาพแล้วมันอดคิดไม่ได้จริง ๆ ปอยเปตเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอะไรเรารู้กันดี ทั้งบ่อน ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทั้งธุรกิจมืดสารพัด สงสัยเจ้าที่เจ้าทาง ท่านคงจะทนเหม็นสาบคนบาปไม่ไหว เลยจุดธูปดอกใหญ่ เป่ามนต์ไฟบรรลัยกัลป์ลงมาล้างซวยซะหน่อย สังเกตไหมครับ พอเกิดเรื่องทีไร ความบันเทิงบังเกิดทันที ระบบความปลอดภัยบ้านเขา เฮ้อเฮ้อหัวเราะเยาะ อย่าให้พูดเลยครับพี่น้อง ถังดับเพลิงมีไหม หรือมีแต่ถังเปล่า รถดับเพลิงกว่าจะมา ต้องรอให้ไหม้หมดซอยก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถนนหนทางก็แคบยังกะรูหนู สร้างบ้านกันแบบเบียดเสียด ไม่เผื่อทางหนีทีไล่ พอไฟมาทีนี้ก็ตัวใครตัวมันสิครับ วิ่งชนกันหัวร้างข้างแตก แบกทีวีตู้เย็นหนีไฟกันทุลักทุเล นี่แค่เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวไปดู part ต่อไป บอกเลยว่าความโกลาหลระดับบันเทิงเริงรมย์ของจริง มันอยู่ที่การระงับเหตุและสภาพหน้างานที่เห็นแล้วต้องร้องว่า สภาพ
มาต่อกันที่หน้างานครับ บอกเลยว่าเละเป็นโจ๊ก สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ ไฟยังคงโหมกระหน่ำแบบไม่มีทีท่าว่าจะเกรงใจใคร ลามจากคูหาหนึ่งไปอีกคูหาหนึ่ง เร็วยิ่งกว่าข่าวลือเรื่องดาราเลิกกัน บรรยากาศความโกลาหล ลองนึกภาพตามนะครับ ถนนหมายเลข ห้า ที่ปกติตอนกลางคืนรถก็ติดบรรลัยจักรอยู่แล้ว พอมีไฟไหม้ปุ๊บ นรกแตกคูณสอง ไทยมุงเขมรมุง ยืนออกันเต็มถนน ไม่รู้จะมาช่วยหรือจะมาขวางรถดับเพลิง มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง รถขนผัก รถหรูของพวกเสี่ยบอลวิ่งสวนเลนกันมั่วซั่วไปหมด เสียงบีบแตรด่ากันลั่นถนน ปีนปีนปีน หลบไปโว้ย ไฟไหม้ตูดแล้ว แต่อาจจะเป็นภาษาเขมรที่แปลว่า หลบหน่อยกูจะรีบไปดูไฟ รถดับเพลิงมาหรือยัง มาครับ แต่มาแบบ เอ่อ มาถึงก็ต้องมาลุ้นอีกว่า น้ำมีไหม หรือสายยางจะรั่วหรือเปล่า พี่น้องกู้ภัยฝั่งไทยเรา แถวอรัญญประเทศ แถวคลองลึก เตรียม standby กันตัวสั่น อยากจะข้ามไปช่วยใจจะขาด เพราะรู้ดีว่าศักยภาพเพื่อนบ้านเราเอาไม่อยู่แน่นอน แต่กว่าจะประสานงานข้ามแดนได้ ไฟคงกินอิ่มไปครึ่งเมืองแล้วมั้ง ความฮาในความเครียด มันมีช็อตเด็ดครับท่านผู้ชม ในขณะที่ไฟกำลังไหม้บ้าน ผมเห็นบางคนแทนที่จะช่วยขนของ ดันควักมือถือขึ้นมาไลฟ์สด ยืนหน้าตาตื่น พากย์ภาษาเขมรน้ำลายแตกฟอง หามุมกล้องสวยๆ ให้เห็นเปลวไฟเป็นฉากหลัง เพื่อเรียกยอดวิว โอ้ย จะบ้าตายรายวัน บ้านมึงไหม้อยู่ข้างหลัง มึงยังจะมาห่วงยอดไลค์อีกเหรอ นี่แหละครับ วิถี content creator สายมรณะของแท้ แล้วดูสภาพการขนของหนีไฟนะครับ บางคนแบกที่นอนเก่าๆ ที่ราดำขึ้นเต็มแผ่นออกมา แต่ทิ้งทองหยองไว้ในบ้านหรือเปล่าไม่รู้ บางคนอุ้มไก่ชนวิ่งหนีตาย แต่ลืมเมีย นี่ไม่ได้อำนะ เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย ความวุ่นวายระดับนี้ หาดูที่ไหนไม่ได้นอกจากปอยเป็ดแดนมหัศจรรย์ วิเคราะห์โครงสร้างเมืองนะครับ ด่ากันตรงๆเลยนะ ผังเมืองปอยเป็ดเนี่ย ใครเป็นคนวางผัง เด็กอนุบาลวาดรูปเล่นยังดูมีระเบียบกว่า ตึกแถวไม้เก่าสร้างติดกันเป็นพืด สายไฟพันกันอย่างกับฝอยขัดหม้อรุงรังอยู่หน้าบ้าน พอไฟติดปุ๊บ สายไฟพวกนี้แหละครับ คือเชื้อเพลิงทางด่วนนำไฟวิ่งเข้าบ้านโน้นออกบ้านนี้ สนุกสนานกันเลยทีเดียว แล้วตลาดทั่วไปเนี่ย ของขายเพียบ เสื้อผ้า พลาสติก โฟมทั้งนั้น กลิ่นควันไฟที่ลอยมาตอนนี้ บอกเลยว่าเป็นสารพิษล้วนๆ ใครสูดเข้าไปรับรองปอดพัง กรรมตามสนองพวกเห็นแก่ตัว สร้างตึกบังทางลม สร้างเพิงรุกล้ำถนน พอเกิดเหตุขึ้นมา รถดับเพลิงเข้าไม่ถึง ก็ได้แต่ยืนมองตาปริบๆ ดูสมบัติละลายหายไปในกองเพลิง เดี๋ยว part หน้าเราจะมาเจาะลึกถึงอาถรรพ์เมืองบาปกันบ้าง ว่าทำไมไฟถึงชอบไหม้ปอยเปตนัก หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณจากนรกถึงพวกแก๊งต้มตุ๋นที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ ห้ามพลาด
กลับมาเดือดกันต่อครับ จากภาพความวอดวายที่เราเห็น มันอดไม่ได้จริง ๆ ที่จะเชื่อมโยงไปถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเมืองแห่งนี้ ปอยเปตไม่ได้มีแค่ตลาดและตึกแถว แต่มันคือรังของพญามารในคราบนักธุรกิจ ถามจริง ๆ นะครับ ไฟไหม้ตลาดใกล้ถนนใหญ่ขนาดนี้ มันบังเอิญหรือฟ้าลงทัณฑ์ ลองมองไปรอบๆสิครับ ตึกสูงๆที่เปิดไฟวิบวับ แอร์เย็นฉ่ำนั่นมันตึกคาสิโน ตึกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตึกพวกเว็บพนัน พวกนี้สูบเลือดสูบเนื้อคนไทยไปเท่าไหร่ หลอกเงินคนแก่ หลอกเด็ก หลอกคนหาเช้ากินค่ำเงินบาปที่ได้มาเอามาสร้างความเจริญจอมปลอมในเมืองนี้ แต่วันนี้ไฟแห่งความจริงมันมาทวงคืน ถึงแม้ไฟจะไหม้บ้านเรือนชาวบ้าน ซึ่งก็น่าเห็นใจคนทำมาหากินสุจริตนะ แต่ผลกระทบมันสะเทือนไปถึงพวกธุรกิจสีเทาแน่นอน ไฟดับ เน็ตตัด จราจรเป็นอัมพาต คืนนี้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์คงนั่งหน้าจอกันไม่ออก ฮัลโหลค่ะ พัสดุตกค้าง ไม่ได้แล้วมั้งคืนนี้ สมน้ำหน้า ถือว่าให้เหยื่อได้พักหายใจหายคอกันบ้าง สันดานและความมักง่าย ขออนุญาตด่ากราดหน่อยนะครับ ต้นเพลงส่วนใหญ่มันมาจากความมักง่ายนี่แหละครับ การจุดธูปไหว้เจ้าทิ้งไว้เอ่ย การต่อสายไฟพ่วงแบบเถื่อนๆเพื่อขโมยไฟใช้เอ่ย หรือการทิ้งก้นบุหรี่ลงกองขยะเอ่ย คนแถวนี้บางกลุ่ม ย้ำว่าบางกลุ่ม เดี๋ยวทัวร์ลง มีนิสัยแบบช่างแม่มันสูงมาก ขยะทิ้งเรี่ยราด สายไฟพันกันอีรุงตุงนัง ไม่เคยคิดจะจัดระเบียบ พอไฟไหม้ขึ้นมาก็มานั่งตีอกชกหัว ร้องห่มร้องไห้โทษโชคชะตา แต่ไม่เคยโทษความซกมกของตัวเอง อาถรรพ์เลข ห้า วันที่ ห้า เดือนกุมภาถนนหมายเลข ห้า เลข ห้า นี่ถ้าเป็นคนไทยหัวเราะ ห้าห้าห้า แต่สำหรับเหตุการณ์นี้มันคือให้ให้ให้ร้องไห้มากกว่า เปลวเพลิงที่กำลังเผาผลาญอยู่นี้ มันเหมือนกำลังจะบอกว่า ความเจริญที่สร้างบนความทุกข์คนอื่น มันไม่จีรังยั่งยืนหรอก วันดีคืนดีก็มอดไหม้เป็นจุณได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง แล้วเชื่อผมเถอะ พอไฟดับ พรุ่งนี้เช้ามันก็จะกลับมาอีรอบเดิม เดี๋ยวก็มีเพิงหมาแหงนโผล่ขึ้นมาใหม่ สายไฟก็พ่วงใหม่ ขยะก็ทิ้งใหม่ วนเวียนเป็นวัฏจักรนรกแตกแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น นี่แหละครับเสน่ห์ประชดของปอยเปตที่ใครเห็นก็ต้องส่ายหัว เดี๋ยวไปส่งท้ายกันใน part สุดท้าย สรุปความเสียหายและบทเรียนราคาแพง ที่คนแถวนั้นไม่น่าจะจำ พร้อมคำคมปิดท้ายให้แสบไปถึงทรวง
เอาละครับพี่น้องเดินทางมาถึงบทสรุปของค่ำคืนอันเร่าร้อนนี้ ณ เวลานี้แม้ไฟอาจจะเริ่มถูกควบคุมได้บ้างแล้ว ด้วยความช่วยเหลือจากรถน้ำฝั่งไทยที่ใจดีสู้เสือข้ามไปช่วย หรือฝนเทลงมาช่วยก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือตอตะโกและคราบน้ำตา
สรุปความเสียหายเบื้องต้น กวาดสายตาดูคร่าวๆ ตลาดแถวนั้น เกลี้ยง ร้านค้าที่เป็นเพิงไม้ เรียบร้อยครับ กลายเป็นถ่านหุงต้มไปหมดแล้ว มูลค่าความเสียหายยังประเมินไม่ได้ แต่ที่แน่ๆ เสียหายทางความรู้สึกเนี่ย ประเมินค่าไม่ได้ยิ่งกว่า คนเขมรที่หมดเนื้อหมดตัว คืนนี้คงต้องนอนดมควัน กอดเข่าคุยกับยุงไปก่อน ส่วนพวกเสียๆเจ้าของที่ก็คงแค่เกาหัวแกรกๆ แล้วโทรเรียกประกัน ถ้ามีนะ หรือไม่ก็เตรียมไถที่ไล่ที่กันใหม่ตามสเต็ป บทเรียนที่ไม่เคยจำ ถามว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม คำตอบคือ ฝันไปเถอะ หัวเราะแห้ง เดี๋ยวพอเรื่องเงียบ เถ้าถ่านเย็นลง พี่แกก็จะกลับมาสร้างทับที่เดิม ต่อสายไฟมั่วเหมือนเดิม จุดธูปทิ้งไว้เหมือนเดิม เหมือนวลีเด็ด เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือ คนแถวนี้แหละ ฝากถึงเพื่อนบ้าน อยากจะฝากบอกไปถึงฝั่งนู้นหน่อยนะจ๊ะว่า การพัฒนาเมืองไม่ใช่แค่สร้างตึกคาสิโนให้สูงเสียดฟ้า แต่ต้องดูแลคุณภาพชีวิตพื้นฐานและความปลอดภัยด้วย รถดับเพลิงเนี่ยหัดซื้อดีๆมาใช้บ้าง ไม่ใช่เอาเงินไปลงกับโต๊ะบาคาร่าหมด หัวจ่ายน้ำแดงๆตามถนนน่ะมีไว้ให้หมาเยี่ยวรถหรือไง หัดเปิดใช้ให้เป็น และฝากถึงคนไทย ดูไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจครับ ความประมาทเป็นหนทางสู่ความฉิบหาย และใครที่คิดจะข้ามไปเสี่ยงโชค หรือไปทำงานสีเทาๆแถวนั้น ดูเอาไว้ครับ ชีวิตที่นั่นมันแขวนอยู่บนเส้นด้าย วันดีคืนดีไฟไหม้มา ท่านอาจจะไม่ได้วิ่งหนีออกมาพร้อมชิปแลกเงิน แต่จะออกมาเป็นไก่ย่างถูกเผาแทน ปิดท้ายให้คิด ไฟไหม้ครั้งนี้เผาได้แต่บ้านเรือน แต่เผากรรมที่ทำไว้ไม่ได้ เถ้าถ่านที่ปลิวว่อนในคืนนี้ คือพยานว่าที่ใดมีแต่การกอบโกย ที่นั่นย่อมร้อนรุ่มดังไฟสุมทรวง ปอยเปตคืนนี้มืดมิดเพราะควันไฟ แต่ใจคนบาปมืดมิดกว่านี้มานานแล้วครับ สำหรับคืนนี้ ผมชื่อนักพากย์ต้องขอตัวลาไปล้างจมูกก่อน เหม็นควันความฉิบหายเหลือเกิน ติดตามข่าวเด็ดๆแบบนี้ได้ใหม่ ขยี้ทุกเม็ด เด็ดทุกดอก สวัสดีครับ
ดังนั้นพี่น้องทหารหาญที่อยู่ชายแดน ท่านคือกำแพงเหล็กที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตู้คอนเทนเนอร์ ขอให้พวกท่านยืนหยัดและตื่นตัวอยู่เสมอ ส่วนพวกเราคนไทยที่อยู่ข้างหลัง ก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันส่งกำลังใจ และที่สำคัญ อย่าหลงกลดราม่าที่ฝั่งนู้นพยายามปั่น ใครจะแช่งก็เชิญแช่งไป ยิ่งแช่งไทยเรายิ่งเจริญ ใครจะวางระเบิดปลอมก็วางไป เดี๋ยวจะเก็บไปขายชั่งกิโลให้หมด จำใส่กะลาหัวไว้เลยว่า แผ่นดินไทย แม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็อย่าหวังจะได้ไป ถ้ายังไม่เข็ดจะจัดของหนักให้อีกสักรอบ เอาให้จำไปจนวันตาย วันนี้ลาไปก่อนด้วยความฮึกเหิม ใครรักชาติ ขอหัวใจสีธงชาติไทยรัวๆใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีความคืบหน้า หรือความฮาจากชายแดน สวัสดีครับ
วันนี้ภาพนั้นมันย้อนกลับไปฉายซ้ำที่บ้านคุณเอง แบบชัดระดับ โฟร์ เค ไม่ต้องรอรีรัน
คอมเมนต์ชาวเน็ตไทยสรุปไว้สั้นๆ แต่ได้ใจความว่า เวรกรรม เวรกรรม เวรกัมพูชา มันคือความจริงที่เถียงไม่ออก สถานการณ์ตอนนี้คือกัมพูชากำลังจนตรอกอย่างแท้จริง ขาดแคลนพลังงาน เศรษฐกิจพัง สังคมวุ่นวาย และที่สำคัญคือ ขาดที่พึ่ง เพราะทำตัวเองแท้ๆ ไปหาเรื่องคนอื่นไว้เยอะ พอถึงคราวซวยก็ไม่มีใครอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วย แถมยังมีชาวเน็ตไทยเตือนสติด้วยความหวังดี ประสงค์ร้ายนิดๆว่า เตรียมตัวใช้น้ำมันลิตรละ สามร้อย ได้เลย เพราะดูทรงแล้ว วิกฤตนี้คงไม่จบง่ายๆ ตราบใดที่ยังไม่สำนึก ตราบใดที่ยังบริหารจัดการกันแบบขายผ้าเอาหน้ารอด และตราบใดที่ยังมัวแต่โทษคนอื่น ไม่มองดูความผิดพลาดของตัวเอง ประเทศก็คงจะจมดิ่งลงเหวไปเรื่อยๆ สุดท้ายนี้อยากจะฝากถึงเพื่อนบ้านที่รักหรือเปล่าว่า เลิกเถอะครับ นิสัยขี้เคลม ขี้แสะ ขี้อิจฉา แล้วหันมาพัฒนาคุณภาพชีวิตประชากรตัวเองบ้าง ดูแลเรื่องความปลอดภัยพื้นฐานให้มันดีก่อนเถอะ ก่อนจะไปคิดการใหญ่รุกรานใครเขา รถดับเพลิงน่ะหัดใช้ให้เป็นก่อนโฟมดับเพลิง ส่วนปากน่ะเก็บไว้กินข้าวดีกว่าเอาไว้แกว่งหาเสี้ยน สำหรับคนไทยเราวันนี้ก็นั่งดูข่าวไป จิบชาไป สบายใจเฉิบ ถือซะว่าดูละครลิงแก้เครียด เพราะหนังม้วนนี้ตอนจบสะใจคนดูแน่นอน จบข่าวแยกย้าย
เอาแล้วไงล่ะครับพี่น้อง งานนี้บอกเลยว่าบรรลัยของจริงมาเคาะประตูบ้านเพื่อนบ้านเราแล้ว ใครที่เคยบอกว่าเขมรยุคใหม่ศิวิไลใครที่เคยบอกว่าเศรษฐกิจเขากำลังพุ่งทะยานเสียดฟ้า วันนี้ภาพที่เห็นมันฟ้องคาตาชนิดที่ว่าหน้ามือเป็นหลังตีนกันเลยทีเดียว ขอเปิดประเด็นแบบ spoil ให้ขนลุกซู่ก่อนเลยนะจ๊ะ วินาทีนี้กัมพูชาไม่ได้กำลังเจริญครับ แต่กำลังจะกลายเป็นเตาปฏิกรณ์ปรมาณูที่รอเวลาระเบิด จากแรงงานที่เคยเชื่องเป็นลูกแมว ตอนนี้กลายร่างเป็นเสือหิว โดดขย่ำคอรัฐบาลแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ไอ้ที่ว่าแน่ ไอ้ที่ว่าคุมอยู่ ตอนนี้เอาไม่อยู่แล้วครับท่าน ม็อบคนหิวเงินมันน่ากลัวกว่าม็อบการเมืองร้อยเท่าพันเท่า และงานนี้พี่ฮุนของเราอาจจะนั่งไม่ติดเก้าอี้ เพราะกลิ่นความฉิบหายมันลอยฟุ้งไปทั่วประเทศแล้ว เข้าเรื่อง สดสดร้อนๆแบบควันยังไม่ออกจางหู เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เอง ณ ดินแดนที่พวกเขาภูมิใจนักหนา ปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนเจย พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษที่ชอบเอามาขิงใส่ไทยว่าเจริญงั้นงี้ ปรากฏว่าเช้าวันนั้น เละครับ แรงงานชายหญิงจากโรงงาน เอ็ม แอล หลายร้อยชีวิต ทนไม่ไหวแล้วโว้ย ลุกฮือขึ้นมานัดหยุดงาน ประท้วงกันแบบเดือดพล่าน ถามว่าทำไมต้องเดือด ก็เพราะโดนเบี้ยวไงครับ ทำงานแทบตาย เหงื่อไหลยันร่องตูด แต่พอถึงวันจ่ายเงินเดือน บริษัทกลับบอกว่าแปะไว้ก่อนนะน้อง สัปดาห์หน้าค่อยมาเอา เฮ้ย พูดง่ายไปวะวะ ข้าวต้องซื้อ ลูกต้องกิน หนี้ต้องจ่าย มาบอกเลื่อนกันดื้อๆแบบนี้ มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณ แหล่งข่าววงในกระซิบมาเลยว่าโดนกันจนชิน โดนกันจนด้านชา ไอเราก็นึกว่ารัฐบาลเขาจะดูแลดี เห็นชอบเคลมว่าเศรษฐกิจแกร่ง ที่ไหนได้ ปล่อยแพครับพี่น้อง แรงงานพวกนี้เขาหวังพึ่งกระทรวงแรงงาน หวังพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลงมาแทรกแซง แต่ดูทรงแล้วคงจะแทรกแผ่นดินหนีมากกว่า เพราะปัญหามันหมักหมมจนเน่าเฟะ แล้วอย่าคิดว่ามีแค่ปอยเปตนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย้อนกลับไปแค่วันเดียว แปด มกราคม ที่จังหวัดตาแก้ว โอ้โห อันนี้หนักกว่า ถนนสาย หนึ่งสามหนึ่ง กับ หนึ่งสามสอง แถวตลาดอังกอร์ กลายเป็นอัมพาตไปเลย เพราะอะไร เพราะแรงงานจากโรงงานนิวทาร์เก็ตและโรงงานรองเท้าแถวนั้นกว่า สองพัน คน ย้ำนะว่า สองพัน คน ออกมาปิดถนนท้าแดดเปรี้ยงๆ ภาพที่เห็นมันสะท้อนความสิ้นหวังแบบสุดขั้ว คือถ้าคนเรามันมีกินมีใช้ ใครมันจะอยากไปยืนตากแดดให้ผิวไหม้หิงไหม แต่นี่คือเขาหลังชนฝาแล้วครับ พวกเขาออกมาทวงเงินค่าจ้างอาวุโส หรือเงินสะสมตามกฎหมายที่ควรจะได้ แต่ไอ้นายทุนตัวแสบกลับทำมึน นิ่งเงียบ นิ่งเป็นสากกระเบือตำพริก ชาวบ้านเขาก็ไม่ทนสิครับ ปิดถนนแม่งเลย เดือดร้อนจนท่านผู้ว่าวีสำนาง ต้องตาลีเหลือกวิ่งหน้าตื่นลงพื้นที่ พร้อมขนตำรวจมากันวุ่นวายไปหมด พยายามจะสกัดม็อบ พยายามจะบอกว่าเอาอยู่ ควบคุมได้ โธ่ท่านผู้ว่าครับ อย่ามาตลก ที่เห็นเนี่ยมันแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ข้างล่างน่ะระเบิดเวลาลูกเบอเริ่มเทิมกำลังนับถอยหลังอยู่ เพราะขณะที่ตาแก้วกำลังเดือด ที่กำปงสปือกับเกาะกง ก็คุรุ่นยังกับไฟลามทุ่ง งานนี้บอกเลยว่าเคลมโบเดียของแท้ คือเคลมความฉิบหายมาไว้ที่ตัวเองเต็มๆ รัฐบาลที่เคยปากเก่ง วันนี้คงเริ่มรู้สึกร้อนๆหนาวๆแล้วล่ะครับ เพราะโดมิโนตัวแรกมันล้มแล้ว แล้วมันกำลังจะพามึงพังกันทั้งกระดาน ตามมาดูกันต่อ part หน้า ว่าไอ้ต้นตอความแค้นที่แท้จริง มันแสบถึงทรวงขนาดไหน
แต่คุณคิดว่าเรื่องเบี้ยวค่าแรงเมื่อกี้มันพีคแล้ว ผมบอกเลยว่าเด็กๆ เพราะสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันคือการราดน้ำมันลงกองไฟชัดๆ มันคือความเจ็บปวดที่ฝังลึกระดับ ดี เอ็น เอ จนคนเขมรที่ว่าเชื่องเชื่องต้องลุกมาแยกเขี้ยวขู่ฟ่อ ย้อนกลับไปดูชนวนเหตุจริงๆ ตั้งแต่เปิดศักราชใหม่ต้นปี หกเก้า ที่ผ่านมา ที่จังหวัดกำปงสปือ ณ โรงงาน วาย เจ ซี วันที่ เจ็ด มกราคม จำวันที่มีไว้ให้ดีนะครับ วันนั้นคือวันหยุดราชการของกัมพูชา เป็นวันที่คนเขาควรจะได้พักผ่อนนอนเกาพุงอยู่บ้าน แต่นายจ้างบอก no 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 ลื้อต้องมาทำงาน โอเค ทำงานวันหยุดก็แย่แล้ว แต่สิ่งที่คนงานได้รับกลับมา มันไม่ใช่เงิน โอ ที หรือคำขอบคุณหวานๆจากเจ้านาย แต่มันคือการถ่มน้ำลายรดหน้าครับพี่น้อง เปรียบเปรยนะ ผู้จัดการชาวจีน ใช่ครับ พี่ใหญ่จีนที่รัฐบาลฮุนเซนเขาเทิดทูนบูชาเช้าเย็นนั่นแหละ ไอ้ผู้จัดการคนนี้มันเดินมาชี้หน้าด่ากราดคนงานเขมรกลางโรงงานเลยครับ ด่าว่าอะไร ด่าว่าพวกมึงมันอ่อนแอ พวกมึงมันขี้เกียจ แถมยังดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สารพัด คือด่าเหมือนหมูเหมือนหมา ไม่เห็นหัวกันเลย อ้าว เฮ้ย ถามจริง เข้ามาโกยเงินในบ้านเขา มาใช้แรงงานเขา แต่เสือกมาด่าเจ้าของบ้านว่าขี้เกียจ มันน่าโดนส้นตีนไหมล่ะครับ ถามหน่อย นี่แหละครับ คือธาตุแท้ของทุนนิยมฉบับพี่ใหญ่ ที่รัฐบาลเขมรเขาภูมิใจนักหนา อวยกันจังว่าจีนคือมหามิตร จีนคือพระเจ้า แต่ในความเป็นจริง แรงงานเขมรกำลังถูกปฏิบัติเหมือนทาสยุคใหม่ในโรงงานนรก ความโกรธแค้นตรงนี้แหละครับที่มันสะสม สะสม แล้วก็สะสม จนมันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี รอแค่ไม้ขีดก้านเดียวโยนลงไป บึ้ม กลายเป็นโกโก้ครันช์ แล้วไอ้ที่น่าขำ ขำทั้งน้ำตา คืออะไรรู้ไหม รัฐบาลเขมรทำอะไรไม่ได้เลยจ้า ใบ้แดก เพราะเกรงใจพี่จีน กลัวพี่จีนจะงอน กลัวเงินถุงเงินถังจะหาย เลยปล่อยให้คนของตัวเองโดนโขกสับอยู่อย่างนั้น ประชาชนเขาก็ดูออกครับ เขาไม่ได้โง่ เขาเห็นแล้วว่า อ๋อ รัฐบาลกูมันรักคนจีนมากกว่าคนเขมรด้วยกันนี่หว่า มันสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของการจัดการแรงงานข้ามชาติ และความล้มเหลวในการปกป้องศักดิ์ศรีของคนในชาติ คือมึงจะเคลมวัฒนธรรม เคลมกำแพงวัด เคลมชุดไทย เคลมบัวขาว เคลมลิซ่า มึงเคลมได้หมดแหละ แต่เรื่องปากท้องกับศักดิ์ศรีคนในชาติ มึงเสือกดูแลไม่ได้ มันน่าสมเพชไหมล่ะ สถานการณ์ตอนนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเงิน ห้า บาท สิบ บาท แต่มันคือเรื่องของความแค้นที่ถูกกดทับมานาน ทั้งโดนโกง ทั้งโดนด่า ทั้งโดนเหยียด มันผสมปนเปกันจนกลายเป็นระเบิดเวลานิวเคลียร์ ลองนึกสภาพดูสิครับ แรงงานเขมรที่เคยทำงานในไทย พอโดนรัฐบาลตัวเองหลอกให้กลับบ้าน บอกว่ากลับมาเถอะ บ้านเราเจริญแล้ว มีงานรองรับ เงินดี งานสบาย โธ่ พอกลับไปจริงๆ เจออะไร เจอโรงงานจีนเบี้ยวค่าแรง เจอผู้จัดการจีนด่าว่าโง่ เจอสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นกว่าเดิมอีก นี่มันเข้าข่ายหนีเสือปะจระเข้ชัดๆ หนีจากไทยที่เขามองว่าเป็นคู่แข่ง กลับไปเจอของจริงที่บ้านเกิดตัวเอง ถึงขั้นจุกอก พูดไม่ออกบอกไม่ถูก จะร้องไห้ก็ไม่มีน้ำตา เพราะมันแห้งเหือดไปหมดแล้ว เดี๋ยว part หน้าผมจะมาขยี้ปม สี่ สาเหตุหลักที่ทำให้คนเขมรหมดความอดทน ฟังแล้วจะร้อง อ๋อ มิน่าล่ะ ถึงได้เละเทะขนาดนี้ เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยครับ
กระชากหน้ากากรัฐบาลกัมพูชาออกมาให้เห็นไส้เห็นพุงกันไปเลย ทำไมอยู่ดีๆม็อบถึงจุดติด ทำไมคนถึงเลิกกลัวตาย มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆครับ แต่มันมีสี่สาเหตุหลักที่เหมือนมะเร็งร้ายกัดกินสังคมเขมรจนพรุน
สาเหตุที่ หนึ่ง แผลสดจากการถูกต้มตุ๋นระดับชาติ จำได้ไหมครับ ช่วงก่อนหน้านี้ รัฐบาลเขมรเป่าประกาศเปล่าๆเรียกแรงงานเขมรในไทยหลายแสนคน กลับบ้านเราเถอะนะพี่น้อง ประเทศเรากำลังรุ่งเรือง เศรษฐกิจเรากำลังพุ่งกระฉูดดุจจรวดทางเรียบ สร้างภาพสวยหรูดูแพง จนคนงานเขมรหลายคนหลงเชื่อ หอบลูกจูงหลานทิ้งงานในไทยกลับบ้านเกิด แต่พอเท้าแตะแผ่นดินแม่ปุ๊บ พาง ความจริงกระแทกหน้าหงายเงิบ ที่บอกว่ามีงาน งานห่วยแตก ที่บอกว่ามีเงิน เงินทิพย์โรงงานที่สัญญาไว้ก็โกงค่าแรงหน้าด้านๆ นายทุนจีนที่รัฐบาลอวยไส้แตกก็ทำตัวเป็นเจ้าชีวิต กดขี่เหมือนเห็นคนเป็นผักปลา ลองจินตนาการดูสิครับ คนเป็นหัวหน้าครอบครัว กลับมาหวังสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ดันไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน เมียไม่มีนมให้ลูกดูด
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ